ชั่วโมงนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักเธอสำหรับน้องแพรพลอยแซ่เอียะ เจ้าของฉายาขวาท่อนซุง ที่ปรากฏเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วบ้านทั่วเมือง หลังเธอตัดสินใจโพสต์คลิป ว่าถูกผู้ชายคนหนึ่งมาเทเบียร์ราดใส่หัวเธอ ระหว่างที่เธอไปรับประทานอาหารกับเพื่อนๆ จนทำให้เธอต้องงัดวิชามวยไทยออกมาสั่งสอน พร้อมส่งเสียงถึงสังคม บอกให้ผู้หญิงอย่าจำนนหากถูกรังแก เจ็ดแปดเก้า Story มีเรื่องราวของน้องแพรพลอยมานำเสนอทุกท่าน ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ในทุกช่องทางทั้ง เฟซบุ๊ค ยูทูบ ไลน์ และ ติ๊กต๊อก เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์มวยไทยที่ครบเครื่องมากที่สุดจากมวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า แพรพลอยสาวน้อยนักสู้รายนี้ เธอมีชื่อจริงว่าแพรพลอยแซ่เอียะ ชื่อเล่นพลอย เกิดเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี เธอผ่านประสบการณ์ชกมวยไทยมารวม ห้าสิบ ไฟท์ และใช้มวยไทยเป็นใบเบิกทาง สู่โอกาสทางด้านการศึกษา โดยได้เข้ามาเรียนระดับปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ในโควต้านักกีฬา พร้อมกับสร้างชื่อในการชกมวยไทย เป็นที่รู้จักในนาม เพชรพลอยมกรุงเทพธนบุรี มีผลงานโดดเด่นมากมาย อาทิ เหรียญทองระดับภาค กีฬาเยาวชนแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เหรียญเงินกีฬาแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญเงินกีฬากองทัพบก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญเงินกีฬามหาวิทยาลัยโลก เป็นต้น จุดเด่นของแพรพลอยคือลูกเตะขวาที่หวดได้รุนแรงและทรงพลัง จนเป็นที่มาของฉายาขวาท่อนซุงที่สื่อตั้งให้เธอ นอกจากจะเรียนหนังสือควบคู่กับการชกมวยไทยเพื่อหารายได้แล้ว เธอยังใช้เวลาว่างมาทำเป็นเทรนเนอร์และครูสอนมวยไทย จนปัจจุบันได้กลายเป็นงานหลักของเธอไปแล้ว หลังสำเร็จการศึกษาสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี รวมถึงเธอทำหน้าที่เป็นครูสอนศิลปะป้องกันตัว และสอนตำรวจหญิงกองบัญชาการตำรวจนครบาลอีกด้วย แต่วันหนึ่งเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นกับตัวเธอ ในขณะที่เธอกำลังนั่งรับประทานอาหารกับเพื่อนอยู่นั้น ก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งลุกขึ้นมา พยายามขอชนแก้วด้วย ซึ่งเธอก็ได้ปฏิเสธไป เนื่องจากไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว ชายคนนั้นจึงได้เดินกลับโต๊ะไป แต่ทว่าหลังจากนั้นไม่นานสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้น เพราะชายคนดังกล่าว ถือแก้วเบียร์ทำท่าว่าจะลุกเดินออกจากร้าน แต่พอเดินผ่านด้านหลังของน้องแพรพลอย เขาได้ตัดสินใจเทแก้วเบียร์ราดใส่หัวแพรพลอย ทำเอาเธอเปียกชุ่มไปทั้งตัว ด้วยน้ำเมาแอลกอฮอล์ พร้อมกับโยนแก้วเบียร์ทิ้งไป และเดินหนีออกจากร้านหน้าตาเฉย ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นจึงทำให้แพรพลอยเบรกแตก รีบปรี่เข้าไปประเคนหมัดเท้าเข่าศอก ใส่คู่กรณี ชนิดที่คู่กรณีได้แต่เหวอ ตั้งตัวไม่ติด เพราะไม่คาดคิดว่าสาวที่ตัวเองเพิ่งไปหาเรื่องมา ที่แท้เป็นอดีตนัก muaythai โชคดีที่ยังมีเพื่อนๆคอยห้ามปราม จึงไม่มีฝ่ายใดบาดเจ็บเลือดตกยางออก แต่เรื่องทั้งหมดก็ต้องไปจบที่โรงพัก เนื่องจากฝั่งของน้องแพรพลอยแจ้งความดำเนินคดี ซึ่งผลสุดท้ายเมื่อฤทธิ์สุราซาลง ชายหนุ่มคู่กรณีก็ได้ยกมือไหว้ขอโทษ พร้อมกับแสดงความสำนึกผิดทุกอย่าง ยอมรับว่าที่ทำลงไปเพราะขาดสติและมึนเมา ตอนนี้รู้สึกผิดกับทุกอย่าง พอได้รับผลกระทบไปถึงลูกเมียและหน้าที่การงาน เนื่องจากถูกบริษัทไล่ออก ส่วนแพรพลอยเธอตัดสินใจไม่เอาความ แค่ต้องการออกมาปกป้องสิทธิของผู้หญิง พร้อมกันนี้เธอยังได้ออกมาเป็นปากเสียงไปถึงสังคมว่า เธออยากให้มีการส่งเสริม muaythai ให้แพร่หลายในหมู่ผู้หญิงมากขึ้น ทั้งในด้านการเรียนการสอน รวมถึงการฝึกฝนเพื่อออกกำลังกาย เพราะวันที่ผู้หญิงต้องเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด อย่างน้อยวิชามวยไทยก็ยังน่าจะช่วยป้องกันสุภาพสตรีได้ในระดับหนึ่ง เธอจึงอยากให้ทุกฝ่ายให้ความสำคัญกับ muaythai และอยากให้ผู้หญิงได้มาเรียนและฝึกมวยไทยกัน จบไปแล้วสำหรับ เจ็ดแปดเก้า Story อี พี พิเศษ เพื่อนๆ สนใจประวัติด้านไหนของวงการมวย หรือประวัตินักมวยคนไหน คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และหากผิดพลาดประการใด ต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า